ครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมพันเอกสมยศอุดมรักษาทรัพย์นะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลนางเลิ้งนะครับ ผมกล้าสั่งกล้าดำเนินคดีนะครับ ผมรับผิดชอบในสิ่งที่ผมทำนะครับ ผมขอบอกไว้เลยนะครับ ว่าที่ผมตัดสินใจต้องดำเนินคดีนะครับ ผมขออนุญาตชี้แจงเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือปัญหาข้อกฎหมายนะครับ ขณะนี้นะครับมีการประกาศใช้พระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน และ ประกาศของผู้รับผิดชอบในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ ได้ออกตามความตามมาตรา 9 ในการแจ้งว่าในการกำหนดโทษนะครับของผู้ที่มั่วสุมหรือรวมกลุ่มกันรวมตัวกันอันจะทำให้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ผู้ฝ่าฝืนจะมีโทษตามกฎหมายนะครับ กลุ่มมวลชนกลุ่มต่างๆ ที่มาแจ้งปัญหาความเดือดร้อนในการให้ปัญหาในการให้ตัวแทนรัฐบาลในการแก้ไขนะครับทางรัฐบาลเนี่ยพยายามส่งเจ้าหน้าที่มาเจรจามาพูดคุยตลอดนะครับ ตั้งแต่เมื่อท่านชุมนุมที่บริเวณเกาะกลางถนนหน้าสำนักงาน UN นะครับ ไม่กีดขวางการจราจรนะครับ ทางเราก็อำนวยความสะดวกดูแลความปลอดภัยพี่น้องชุมชนพี่น้องมวลชนตลอดมาส่วนกระทั่งท่านยกระดับการชุมนุมนะครับเคลื่อนตัวจากหน้า UN มาชุมนุมที่บริเวณถนนพิษณุโลก หน้า เทคโนโลยีพระนครนะครับ เราก็พยายามนะครับประชาสัมพันธ์ไม่ให้ผู้ชุมนุมนะครับ ไม่ให้มวลชนและก็แกนนำนะครับ ยึดถนนพิษณุโลกเป็นพื้นที่ชุมนุม เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่มีความแออัด และก็ทำผลกระทบส่งผลกระทบให้กับประชาชน ทั้งนักเรียนนักศึกษาที่เรียนในมหาลัยเทคโนโลยีพระนคร แล้วก็เรียนในมัธยมวัดเรียนในมัธยมราชวินิตนะครับ มันจะส่งผลกระทบกับประชาชนที่มีสิทธิ์ใช้ทางในการสัญจรไปมา ผมประกาศแจ้งเตือนทุกครั้งในการท่าน ในขณะที่ท่านเดินขบวนหรือพยายามฝ่าฝืนคำสั่งของผมนะครับ สิ่งที่ผมต้องตัดสินใจดำเนินคดีกับท่านนะครับ ขอให้ชัดเจนว่ามันเป็นปัญหาข้อเท็จจริงว่ากลุ่มผู้มาร่วมชุมนุมนะครับ มีกลุ่มผู้ชุมนุมที่มีการติดเชื้อโควิด -19 นะครับ ที่มาร่วมชุมนุมและมีการติดโควิด -19 นะครับ ผมจึงต้องดำเนินคดีกับท่านตามกฎหมายนะครับ ส่วนของกลุ่มบางกลอยนะครับ ในวันที่มีการเคลื่อนขบวนของกลุ่มบางกลอยในการมาติดตาม ความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหานะครับ ผมก็พยายามแจ้งประชาสัมพันธ์ประกาศให้ทราบแล้วนะครับว่าขอให้มวลชนอย่าฝ่าแนวกั้น อย่าดึงลวดหนาม อย่าทำร้ายเจ้าหน้าที่นะครับ เมื่อมีมวลชนมีกลุ่มบุคคลนะครับ สั่งให้มวลชนพยายามดึงลวดหนามฝ่าแผงแนวกั้นของเจ้าหน้าที่พยายามเข้าไปในทำเนียบรัฐบาลนะครับ เพื่อจะเข้าไปยึดทำเนียบโดยมีการโพสต์ในสื่อออนไลน์นะครับ ทางกับผมนะครับ ก็ต้องสั่งให้ดำเนินคดีในเรื่องฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน และประมวลกฎหมายอาญามาตรา 215 ในเรื่องการมั่วสุม หรือรวมตัวกันตั้งแต่ 10 คนขึ้นไป โดยใช้กำลังประทุษร้าย หรือทำให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง ก็จะมีความผิดตามปอาญามาตรา 215 พ่วงไปด้วยนะครับ สิ่งที่ผมทำนะครับ ผมยึดหลักข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงนะค นะครับ ถ้าเกิดสิ่งที่ผมทำไม่ถูกต้องนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ขอให้มาลงที่ผมนะครับ ผมพร้อมจะรับผิดชอบในสิ่งที่ผมทำนะครับ ถ้าเกิด ผมใช้อำนาจตามพรกฉุกเฉินในการกลั่นแกล้งในการทำให้ผู้ชุมนุมเดือดร้อนนะครับ ก็ขอให้มาลงที่ผมนะครับ ทุกอย่างนะครับมีขั้นตอนตามกฎหมายอยู่ ถ้าเห็นว่าการปฏิบัติของผมไม่ถูกต้องนะครับ ท่านก็มีช่องทางในการจะร้องทุกข์ในการจะ ร้องเรียนผมได้เลยนะครับ ผมพร้อมรับผิดชอบพร้อมชี้แจงทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างนะมีการถ่ายภาพมีการทำรายงานเป็นลายลักษณ์อักษรไว้ทุกขั้นตอนนะครับ สิ่งที่ผมทำนะครับ ก็อยากให้ผู้คนนะครับ เมื่อกี้ผมฟังนักกฎหมายที่มาร่วมเสวนานะครับ ผมก็ต้องขอบคุณนะที่มีนักกฎหมายมาชี้แจงข้อกฎหมายพ่อแม่พี่น้องฟังนะครับ เมื่อมีข้อเท็จจริงเข้ากับข้อกฎหมายเนี่ยและเคสเนี้ยมันเป็นเคสที่ชัดเจนที่สุดว่ามีกลุ่มผู้ร่วมชุมนุมเนี่ย
ขออนุญาต ครับไม่ทราบว่าใครทำกระเป๋าตังค์ร่วงไว้นะครับไปเก็บด้วยนะครับ
มีเชื้อติดเชื้อโควิด -19 นะครับ ก็ขอให้เข้าใจการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับ
ตรงกรมหลวง
ตราบใดที่พ่อแม่พี่น้องไม่ยึดถนนสาธารณะนะครับ
กระเป๋าตังค์ของ
เป็นพื้นที่ชุมนุมนะครับ
นะครับ
ไม่ทำลายสิ่งกีดขวาง ไม่ทำลายอุปกรณ์ของหลวง ไม่ทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่นะครับ เราก็พยายามนะครับ เราก็พยายาม ประสานงานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมารับเรื่องราวมาแก้ไขปัญหาให้กับท่านพ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็ขอยืนยันนะครับ ว่าไม่มีใครสั่งผมนะครับ ผมเป็นคนรับผิดชอบในการดำเนินคดีนะครับ โดยยึดตามข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายที่ให้อำนาจไว้นะครับก็ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตบมือให้ท่านพันตำรวจ สมยศหน่อยครับ ยอมรับแทนนะครับเก่งมากนะครับเก่งจริงๆนะครับ
ทำไมท่านไม่จับรัฐมนตรีที่มานั่งกับพวกเราด้วยครับ